ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ความรู้จากพงไพรนะครับ วันนี้ผมก็มี ความรู้ดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็นะครับวันนี้ผมมีสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ มาให้ความรู้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็คือเป็นสมุนไพรทางภาคใต้นะครับ โดยปัจจุบันนะครับเกือบจะถูกลืมไปแล้วนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่ามันคืออะไร นี่นะครับก็เรียกว่าพร้าวนกคุ่ม นะครับ หรือว่าบางพื้นที่นะครับ ก็เรียกว่าว่านสากเหล็ก นะครับ ก็ในแต่ละพื้นที่มันเรียกไม่เหมือนกันนะครับ แต่บ้านผมก็เรียกว่าพร้าวนกคุ่ม นะครับ คือเป็นสมุนไพรที่เกือบจะถูกลืมไปแล้วนะครับ ก็คือน้อยนะครับ คือเด็กสมัยนี้คนสมัยนี้จะรู้จักนะครับ เหมือนไปเดินป่าเดินเขาอะไรแบบนี้ เหมือนเด็กๆเจอคนรุ่นใหม่เจอนะครับ ผมเชื่อนะครับว่า 80% นะครับ คือคนไม่รู้นะครับว่ามันคือต้นอะไรนะครับ และมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็นะครับไอ้พร้าวนกคุ่มนี้ นะครับ ก็คือ108สรรพคุณเลยนะครับ ก็ใช้รักษาโรคต่างๆได้ดีเลยนะครับ ก็คือเป็นสมุนไพรมาตั้งแต่โบราณ นะครับ ก็นะครับไอ้พร้าวนกคุ่มนี้ นะครับ ก็คือ ใบและรากของมันนะครับ จะมีรสเผ็ดขม นะครับ ก็คือเป็นยาเย็นนะครับ ก็คือ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้ดีเลยนะครับ เอาไปต้มกินนะครับ ไอ้ใบและรากนะครับ ก็เป็นยาช่วยให้ โลหิตไหลเวียนดีนะครับ ก็คือเลือดไหลเวียนได้ดีนั่นเองนะครับ ไอ้ส่วนใบและรากนะครับ ถ้าเรานำเอามาตากแห้งนะครับ ก็คือ เอาไปต้มกินนะครับ เอาไปใส่ในน้ำร้อนอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือนะครับเป็นยาแก้ไอได้ดีเลยนะครับ และนะครับเหมือนเราเดินเข้าป่านะครับ เหมือนเราไปลาดตระเวนหรือเราไปตั้งแคมป์ในป่านะครับ เหมือนโดนสัตว์มีพิษกัดนะครับ หรือโดนแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรต่างๆนะครับ ไม่มียารักษานะครับ ไอ้ส่วนใบและรากนะครับ ช่วยได้นะครับ ไอ้เพื่อนๆก็เอามาตำนะครับ ก็คือเอามาตำก็คือเอามาใส่ที่บาดแผลได้นะครับ ไอ้บาดแผลตรงจุดที่ว่าโดนสัตว์กัด หรือว่าโดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ก็คือจะได้ผลดีเลยนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ก็คือช่วยบำรุงกำลังอีกด้วย นะครับ ก็คือนะครับเหมือนคน ที่ว่าชอบกินเหล้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถนำ ส่วนรากและส่วนใบนะครับ ไปดองนะครับกับเหล้าได้นะครับ แล้วนำมากินนะครับ เป็นยาบำรุงกำลังได้ดีเลยนะครับ ส่วนคนที่ไม่กินเหล้านะครับ ก็สามารถเอามาต้มกินหรือว่าใส่ในน้ำร้อนกินก็ได้นะครับ ก็คือจะบำรุงกำลังนะครับ ก็พี่ๆมาดูใกล้ๆนะครับ ไอ้พร้าวนกคุ่มนี้นะครับก็คือมันจะมีดอก และลูกของมันนะครับ มันจะมีทั้งดอกทั้งลูกนะครับ ดอกมันจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วมันจะมีลูกนะครับไอ้ลูกของมันถ้าว่าสุกดีเนี่ยไอ้นี่สุกดีนะครับมันจะเป็นสีขาวไข่มุก นะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้พี่ๆดูนะครับ โอ้ไอ้นี่ไม่ ก็นะครับไอ้ส่วนที่สีขาวนี้นะครับก็คือเป็นสีขาวไข่มุกนะครับก็คือเป็นลูกของมัน นะครับลูกของมันนะครับเหมือนเราเอามากิน นะครับก็เรากินเสร็จนะครับเรากินน้ำตามนะครับก็คือจะมีรสชาติที่มันหวานชุ่มคอนะครับหรือเราไม่กินน้ำตามก็ได้นะครับเรากินลูกเปล่าๆก็ได้นะครับก็คือมันจะมีรสชาติหวานแบบ เอือนๆสักหน่อยนะครับแต่ถ้าว่าเรากินน้ำตามนะครับก็คือมันจะหวานแบบชุ่มคอนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับแต่ว่าผมไม่ได้พาน้ำ นะครับเดี๋ยวผมจะกินลูกมันเปล่าๆให้ดูนะครับ ว่ามันกินได้จริงๆนะครับ ก็นะครับ ไอ้รสชาติของมันนะครับจะมี รสหวานแบบเลี่ยนๆหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าว่าเราได้กินน้ำตามนะครับก็คือจะชุ่มคอมากนะครับจะหวานชุ่มคอทีเดียวเลยนะครับ ก็ตอนเด็กๆนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับชอบเข้าป่ากับพ่อนะครับไปหาของป่าหาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วพ่อแนะนำนะครับก็เดินเก็บกินนะครับตามในป่านะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมัน ป่ามันยังอุดมสมบูรณ์นะครับก็คือมันจะเยอะมากนะครับไอ้มะพร้าวนกคุ่มนี้นะครับก็คือจะเก็บเป็นถุงๆเลยนะครับจะเก็บกลับบ้านนะครับก็คือชอบกินนะครับไอ้ตอนเด็กๆ แล้ว เพื่อนๆมาดูข้างในมันนะครับ ก็คือข้างในมันจะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีเม็ดสีดำนะครับแล้วก็เนื้อมันจะเป็นสีขาว นะครับก็คือกินได้ทั้งหมดเลยนะครับกินได้ทั้งเนื้อทั้งเม็ดเลยนะครับ และสำหรับนะครับกุลสตรีนะครับก็คือ ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ เป็นยานะครับสำหรับ สตรีนะครับเป็นยาชักมดลูกนะครับได้ดีเลยนะครับไอ้ส่วนรากและใบของมันนะครับ ทุกคุณประโยชน์นะครับก็คือจะใช้ใบกับรากนะครับก็คือจะใช้เหมือนกันนะครับแต่ประโยชน์มันหลากหลายนะครับ ก็คือเป็นยาชักมดลูกได้ดีเลยนะครับสำหรับสตรีนะครับ ก็นะครับสำหรับกุลสตรีนะครับ ก็โดยใช้รากนะครับ เอารากมาตากแห้ง นะครับ แล้วก็ใช้ดองกับเหล้านะครับ ก็คือกินแก้มดลูกพิการนะครับ ได้ดีเลยนะครับ และ อีกอย่างนะครับไอ้พร้าวนกคุ่มนี้นะครับ หรือว่านสากเหล็กนี้นะครับ ก็จัดอยู่ในตำรายานะครับ พิกัดเหล็กทั้ง 5 เลยนะครับ ก็ ใช้บำรุงโลหิตนะครับ ทั้งสุภาพบุรุษและสตรีนะครับ ได้ดีเลยนะครับ และเป็นยาแก้กระษัยนะครับ ได้ดีอีกด้วย นะครับ โอเคนะครับ ก็ หลังจากลาดตระเวนนะครับ ก็คือผมก็ ไม่ลืมนะครับ ผมไม่เคยลืมนะครับ ที่จะเอาความรู้ดีๆนะครับ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เหมือนผมไปลาดตระเวนอะไรแบบนี้นะครับ ผมไปเจอความรู้ใหม่ๆ เจอความรู้ดีๆนะครับ หรือความรู้ที่คนเกือบจะลืมไปจากโลกแล้วนะครับ ก็คือผมไม่ลืมนะครับ ที่จะเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ความรู้จากพงไพรนะครับ ผมก็ได้เอาพร้าวนกคุ่มนะครับ หรือว่านสากเหล็กนะครับ มา บอกต่อนะครับ มาส่งต่อความรู้นะครับ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็คือได้เป็นความรู้อีกทางหนึ่งนะครับ เหมือนเราเข้าป่าไปเจอต้นไม้ไปเจอของแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะได้รู้ นะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมหวังว่านะครับ ความรู้นะครับที่ว่าผมได้พูดไปนะครับ ก็เป็นประโยชน์ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ก็คลิปหน้านะครับ ผมจะมีความรู้ดีๆอะไรนะครับ จากพงไพรมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็รอติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ